กีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่ประเทศสิงคโปร์ปิดฉากเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับการที่ประเทศไทยได้ครองเจ้าเหรียญทอง ที่สำคัญยิ่งสำหรับชาวเพชรบูรณ์ก็คือ ได้มีนักกีฬาลูกหลานบ้านเราไปคว้าเหรียญทองในกีฬายูโดรุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัมหญิง แถมเป็นการคว้าเหรียญทองสมัยที่ ห้า ติดต่อกัน เธอคือน้องผักบุ้งสุรัตนาทองศรี ผักบุ้งสุรัตนาทองศรีสาววัย ยี่สิบสี่ ปีจากเพชรบูรณ์ เริ่มติดทีมชาติจากกีฬายูโดตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี ก่อนจะลงเล่นซีเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นครั้งแรก เมื่ออายุ สิบหก ปี พร้อมกับก้าวขึ้นมาคว้าเหรียญทองในรุ่นไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลกรัมเป็นสมัยแรก
อ๋อ ตอนแรกๆบุ้งเอ่อเห็นในทีวีค่ะ มันมีอ้าเหมือนเหมือนคาราเต้โดมันมีการฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูรู้สึกหนูชอบอะไรที่มันเป็นแบบนี้กะจะมาเล่น แล้วพอดี อ่าอาจารย์สุริยาเข้ามาพอดี ก็เลยเป็นยูโดอะค่ะ หนูก็เลยมาเล่นยูโด
สุรัตนาเนี่ยมาเข้าโครงการกับเราตอนที่เขาเรียกว่าโครงการร้อนนี้มีกีฬาเพื่อลูกรัก ซึ่งเหมือนกับเด็กเยาวชนทั่วๆไปทั้งหมดที่ที่ที่มีอยู่ คือได้รับสิทธิเท่ากัน มาถึงเขาก็ มาสมัครเรียนยูโดนะครับ ผมดูแลยูโดแต่นั้นมีกีฬาหลายชนิดกีฬามาก สำหรับยูโดเนี่ยก็ฝึกซ้อมเขาตามปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่าคนอื่น เพียงแต่ เราต้องการส่งเสริมเด็กเนี่ยให้ให้พัฒนา ดังนั้นเราก็มีการพัฒนาเป็นขั้นตอนหลายแบบนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของการจับทิศทางเรื่องการฝึกซ้อมจนไปถึงการแข่งขันในตอนนั้นนะครับ ส่งเสริมเขา ตอนนั้นเนี่ยน้องผักบุ้งน้ำหนักค่อนข้างจะได้เปรียบนะน้ำหนักอยู่ประมาณสักช่วงห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม เอ่อเป็นห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดประมาณนี้นะฮะแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยนักกีฬาที่น้ำหนักขนาดนี้น้อย นะก็ดูว่าถ้ารุ่นขนาดนี้จะต้องเล่นรุ่นขนาดไหน หกสิบสามหรือเจ็ดหรือห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดก็มีรุ่นพี่เยอะนะก็เอาเพิ่มสักหน่อยไปเล่นหกสิบสาม หกสิบสามก็ให้ฝึกซ้อมไปก็พัฒนาตัวมาเรื่อยๆนะ
หลังจากนั้นอีกสามครั้งต่อมาที่เวียงจันทร์ประเทศลาว ปาเลมบังประเทศอินโดนีเซีย และเนปิดอร์ประเทศเมียนมา ผักบุ้งก็ป้องกันแชมป์ของตัวเองได้ตลอด จนกระทั่งล่าสุดในสิงคโปร์ สองพันสิบห้า เจ้าตัวใช้เวลาเพียงแค่ แปด วินาทีในรอบชิงชนะเลิศ จับขยอเพียวซิซิน จอมทุ่มจากเมียนมาทำอิปโป้งคว้าเหรียญทองสมัยที่ห้าติดต่อกันของตัวเองได้สำเร็จ
อ๋อ เป็นเพราะว่าเด็ก ทางพม่าค่ะ
ครับ
เขาเข้าใจผิดอาจจะ ไม่รู้หนูทั้งหมด คือ
อืมครับ
การแข่งขันเนี่ยถ้ารู้รู้กันเนี่ยเราก็จะเอาชนะเขาค่อนข้างลำบาก
อืม
แต่ว่าพอดีเขาไม่รู้หนูทั้งหมดก็เลย
อืม
ดักไม่ได้ ดักทางที่จะทุ่มไม่ได้ค่ะ
เห็นว่ามีการซ้อมหลอกด้วยเหรอ
ใช่ค่ะหนูก็เข้าโมเต้หลอกเขาไปค่ะ มันจะเป็นท่าหนึ่งที่เป็นท่าประจำของหนูที่คนอื่นคิดว่าหนูต้องเล่นท่านี้แน่ๆ
อืม อืม
แต่ว่าหนูก็มีอีกอาวุธของหนูหลาย ๆ อย่าง
อืม
ค่ะ
แสดงว่าต้องมีลูกล่อลูกชนด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
น้องมีบุคลิกภาพดีอย่างนึงคือเรื่องของ มีความรับผิดชอบนะครับทั้งเรื่องเรียนเรื่องกีฬาซ้อมเนี่ยไม่เคยขาดเลย
อืมครับ
นะเรื่องการซ้อมมีวินัยมากเรื่องการเรื่องการเรียนก็มีวินัย นะครับก็สองอย่างนี้ไปด้วยกันได้โดยไม่เสียนี่เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราเจอซึ่งเป็นคุณสมบัติอันหนึ่ง ของนักกีฬาที่จะประสบความสำเร็จส่วนเรื่องสำคัญ ที่สุดอีกเรื่องนึงคือเรื่องผู้ปกครอง
ครับ
นะถ้าผู้ปกครองไม่สนับสนุนไม่ว่าจะเกิดใดๆขึ้นนะฮะ ไม่ไม่มาถึงวันนี้นะครับ
อืมครับ
ไม่มาถึงวันนี้เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณผู้ปกครองด้วยนะที่ให้ให้ความเห็น ตรงกันเมื่อก่อนนี้มีนิดหน่อยสำหรับผู้ปกครองกับผมเนี่ยอาจจะมีมีปากมีเสียงกันนิดนึงว่าไม่เข้าใจว่าทำไมต้องซ้อมกีฬา ทุกวัน
อืม
เสาร์อาทิตย์เนี่ยขอไม่ได้เขาบอกเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมขอให้ไปเรียนแล้วกันถ้าจะเรียนพิเศษ
ครับ
มีปากมีเสียงกันอยู่พักหนึ่งครับแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยเข้าใจคุยกันทีเดียวเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
นี่เป็นจุดหนึ่งเริ่มจุดเริ่มต้นของสุรัตนาว่าหนึ่งตัวเขาพร้อมนะครับมีวินัยนะครับสองสถานที่ฝึกมีนะครับสามมีโค้ชสี่มีผู้ปกครองสนับสนุนครับ
อืมแล้วเห็นน้องเดินก้าวมาถึงณจุดเนี้ย ดีใจไหม
ก็ที่สุดแล้วค่ะ <laughs> ภูมิใจด้วยดีใจด้วยมันเป็นเรื่องปกติ
ฮะ ครับ อืมแล้วกว่าจะมาถึงวันเนี้ยมีการรู้สึกท้อหรือว่าอะไรบ้างไหมเนี่ย แบบไม่ไหวแล้วอะไรแบบเนี้ย
ก็ ตัวโดยตัวผักบุ้งเขาแล้วนะเขาก็มีท้อ
ครับ ฮะ
มีท้อมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องร่างกายเวลาเจ็บเวลาอะไรก็มี
ครับ
แต่ว่าก็ช่วยกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน
ครับ
แล้วก็บางทีก็เอาเรื่องธรรมะเข้ามาช่วย
อืม
ความสงบให้เขานั่งสมาธิบ้างแล้วก็
ครับ
ให้เขาคิดมุมมองของการมองคนเป็นกลางๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้รู้ว่าเออมุมมองของธรรมชาติเป็นยังไง
อืม ครับ
มันจะต้องมีสมหวังมั่งไม่สมหวังมั่ง
อืม
มีสุขมั่งมีทุกข์บ้าง แล้วเขาก็จะได้มาใช้ชีวิตเขาได้ถูกต้องให้ดีขึ้น
อืม ครับ ครับคราวนี้พ่อมีหน้าที่อะไรบ้างเนี่ยครับ
ก็มีหน้าที่รับส่ง
<chuckles> อา
มาซ้อมแล้วก็
ครับ
พยายามกระตุ้นเวลา เขาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามผลักดันให้เขาเขาเขาฝ่าตรงนี้ไปให้ได้
ครับ อืม อืม
ถ้าวินัยการซ้อมดีก็ผลที่ออกมามันก็น่าจะดีเพราะพ่อคิดว่าอย่างนั้น
อืมครับ ครับ
คือว่าสมมุติเวลาลูกไปแข่งเนี่ยที่คุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจก็คือถ้าแพ้มา เราก็ไม่ว่าลูก เราก็ดึงลูกขึ้น
อืม ครับ
คือพูดให้ลูกมีกำลังใจต่อไป
ครับ
แต่ถ้าเวลาลูกได้เหรียญมาที่สูงๆเราก็ดึงลูกลงไม่ให้เราต้องทำต่อไป เพราะวันข้างหน้ามันยังมีอีกที่ว่าคนอื่นต่อมาเขาก็อาจจะเก่งกับเรา
อืม สำหรับเป้าหมายในอนาคต เจ้าตัวอยากจะผ่านเข้าไปเล่นในโอลิมปิกเกมส์ให้ได้สักครั้งในชีวิต หลังจากผ่านเอเชียนเกมมาแล้วสองครั้ง แต่ก็ต้องดูการ qualify ก่อน อนาคตอยาก ก้าวไปถึงไหนเนี่ย
ใจหนูอยากไปถึงโอลิมปิกค่ะ
ครับ
ด้วยความตั้งใจตั้งแต่เด็ก คือเด็กก็อยากมีธงชาติมาแปะหน้าอก
อืม
ตอนมีธงชาติมาแปะหน้าอกก็อยากไปแข่งในที่ที่ ที่ในนักกีฬาที่เขาไปกันนะเช่น
อืม
ซีเกมเอเชียนเกมโอลิมปิกค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ให้มันดีที่สุด
อืม
นะคะ
อยากได้การสนับสนุนจากผู้ใหญ่มากน้อยแค่ไหนอะ
ก็อยากให้ผู้ใหญ่สนับสนุนค่ะ ในทั้ง ในทั้งทางเรื่องการเรียนการ
อืม
กีฬาแล้วก็เรื่องการงานของหนูค่ะ หนูก็อยากจะ อยู่ที่นี่เพื่อพัฒนายูโดที่นี่
มีแมตช์อยู่ สามสี่ แมตช์ที่ต้องไป qualify
ครับ
ทีนี้ในแมตช์แต่ละแมตช์เนี่ยขึ้นอยู่กับ ว่าเรามีเงินสนับสนุนไปหรือไม่
อืมครับ
เพราะแต่ละแมตช์ก็จะใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง เพราะไปแข่งในโซนยุโรปส่วนใหญ่นะครับ
ครับ อืมครับ ต้องค่าใช้จ่ายในเยอะไหมอาจารย์
ก็ ถ้ารวมแล้วสามแมตช์นี้น่าจะประมาณสัก ห้าแสนนะ
อืมครับในส่วนนี้ก็ต้องหาสปอนเซอร์หรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะ
ตอนนี้สมาคมยูโดเองก็พยายาม
ครับ
นะครับพยายามที่จะหาสตังค์มามาช่วยตรงนี้นะครับโดยโดยโดยขอจาก ทางการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
ตอนนี้สภาพคล่องของสมาของสมา ของการกีฬาแห่งประเทศไทยก็มีปัญหาอยู่นะครับก็ตอนนี้ถ้าจะลุ้นกันได้จริงๆก็ต้องหาหาแรงสนับสนุน
อืม ครับ
นะครับ
นี่คือความทุ่มเทกว่า สิบ ปี ที่น้องผักบุ้งสุรัตนาทองศรีได้สร้างผลงานให้กับประเทศไทยและจังหวัดเพชรบูรณ์ ความฝันอันสูงสุดของเธอก็คือการก้าวสู่เวทีกีฬาโอลิมปิก พร้อมเหรียญรางวัล และหน้าที่การงานที่มั่นคง เราคงต้องให้กำลังใจเธอต่อไป วิริศพล หิรัญรัตน์ถ่ายภาพ อารีศรีแก้ว